สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกับ I am Nono นั่นเอง
เย้
ผู้เล่นช่องของเขาตามตรงนี้เลยนะครับคำที่ผมโชว์ให้ทุกคนได้ดู
โอเค
อย่าลืมไปกดติดตามด้วย ตอนนี้เขา200เอง ใช่ไหม
500 sub แล้ว
ถ้าถึง1,000ผมกับเขาจะฉลองQ&A ทั้งหมด30ข้อ ไม่ได้ลองนะหมายถึงช่องเขานะไม่ใช่ช่องผม
ไป
ช่องผม ให้ผู้ติดตามครบ100 จะทำ Q&A
อ่า อ่า ไปเราจะไปไหนก่อน ก่อนอื่นโชว์ขอโชว์ออร่าก่อนตุ้ม
ไม่รู้ โอ้
ขอคุณละของคุณเรา อาร์ตเอนเจิล
อืม อืมอืมู
บ ม
อืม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 เรามาดูกันว่าใครโลได้เยอะกว่า
ใช้ skill เลย อะไร โอ้โห
ผมเล่นมาเกือบ16วันแล้ว เล่นตั้งแต่เอเรีย6ส่วนโน่นเล่นตั้งแต่เอเรีย5
โน่เลยเรหกจะสร้างเลยห้า เอ่มทุกคน มาดูกันว่าตอนนี้เราเล่นมากี่วันแล้วไปดูตรง stat
โอ้โอ้เกมละ
มาดูตรง stat มา นี่เฮทำ
ตอนนี้เขาเล่นไปแล้ว12วัน เดี๋ยวผมโชว์รูปภาพให้ดูแล้วกันนะ จึงจึงอยู่ตรงนี้เลย แล้วมาดูของผม
ไหนของคุณเท่าไหร่ของคุณเท่าไหร่
16วัน
16 วัน
What
ต่างกันตั้ง4 วัน อืม
แปลกมากเลย
<laughs>
เมื่อไหร่จะปั๊มกิ้งบูนะอยากได้อันนี้อยากให้น้องใช้เมลนี่ไปปั๊มอีก2ขวด ใช้1ขวดไปก่อนก็ได้นี่
หนึ่งไม่ใช่ตอนนี้ไม่หมายถึงว่าเราต้องรอครับ
ตึง
ตอนนี้
ตึงตึงตึง
ทุกคนดูซิว่ามาเรียเกิดหรือเปล่า
ตึงตึงตึง โอ้
แล้วผมได้อะไร
เอเวนอาร์สุดโอ้ my god
แล้วผมได้อะไร
ซุส
อ๋อเหรอทำไมโชคดีจังหนูไม่ได้อะไรเลย
ไม่รู้ดูตรงโชคเราใช้
ถ้าช่างโชคเท่าไหร่
ฟอร์จูน 1ละฮะ
ช่างโชคเท่าไหร่
ยังไม่ได้
โอ้น้องทำไมน้องใช้โชคไปเถอะแม่
7.88แล้วมั้ง8.8.24เนี่ยนะ no
หนึ่ง ลัคกี้ลัคกี้
เออ
อุ้ยน้องผมกดใช้188
อะไร
เป็นว่าได้9 ชั่วโมงเลยครับทุกคน
เล่นไปเลยฮะยาวๆ9ล้านชั่วโมง FK สักพักสุ่มได้โอเวอร์ไนท์
อืม
ใช้ Aquatic แล้วสุ่มได้4.5 ล้านจริงๆ Aquatic ดี Aquatic เป็นออร่าที่มาตอน area 5และเพื่อนผมก็เคยได้ตอนยังเป็นเด็กใหม่ๆประมาณสุ่มไปแค่500ได้ Aquatic ผมสำหรับผม
อื
ส่วนคุกกี้อาโนอยากได้โชคเยอะๆไหม
ม อืม
อ๋อรับบทแล้วนี่ เฮเวอรี่ยังไม่เห็นมี
ก็เฮเบอรี่โนไปคามเฮเบอรี่เวอร์ชัน2ไง
ก็ไม่บอกว่าเฮเวอรี่หนึ่ง มีคนมาแอบเล่นมือถือผมแล้วค่ะ
แป๊บนึง อืม อืม
ต้น
หา
หารู้ไหมว่ามีจระเข้
นะ ระหว่างนี้ผมจะมาเล่นนะ อย่าบอกนะ
เมื่อกี้ใครทำเสียงอะไรทุกคนคงหูฝาดกันใช่ไหม ผมก็คิดไปเองแล้วมั้ง
โอเคแต่ช่วงนี้จะช้างตัดนะโนโน่จะ
เฮเวอรี่หนึ่งโน่ได้เฮเวอรี่หนึ่งฟรีใช้โน่โน่เฮเวอรี่หนึ่งฟรีใช้
ไหน
เมื่อไหร่จะได้
อย่าเพิ่งได้ไหมอย่าเพิ่งได้ไหม
ให้รถทนไม่ได้อะทุกคนชอบใช้
เออ กล่องสุ่มอยู่ด้านล่างอยู่เลย ตุ้ม ไม่ดูดีนะ โน่โน่อัดคลิปกับพี่อยู่
น้องขอชายคนนั้นจะเฮเวนลี่ได้ไหม
ตอนนี้น้องยังไม่ได้ยังไม่มีเอ้ยมีแล้วแต่ว่ายังไม่ใช้เพราะว่า
ที่ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวรอคราฟให้เสร็จก่อนไหมหรือว่าคราฟเสร็จแล้ว
ยังเลยเนาะ
ต่อไปก่อน ไปมาเดี๋ยวให้โอเคก่อน หาก่อนแล้วนี่หาก่อนว่าไปยังไงหาไม่รู้ว่าหลงทาง
ไป ยังไง โน่ต้องไปที่แถวๆถ้ำมา
แบบใหญ่เกิน งั้นเดี๋ยวไปเองก็ไปละ
หมูดิ้ง อุ้ยโน่ไปสักไกลเลย
อืม
ขอใช้ออร่าก่อนอยากใช้มากเลยตอนนี้ ใช้พลนี่ ไม่เคยลองใช้เลยนะ
ไม่อุ้ย หมูแหลกมากตอนนี้ เราทั้งอัพไปก็15 นาทีนะอย่างน้อยมันจะได้มี
โอ้กระโดดสองครั้งคือกระโดดได้สูงมากเลย
ใช่ใช่ของน้องกระโดดสองครั้ง
ตกยากจริงๆเลยนะนี่
เฮ้ยอาร์ตแอนเจลจะเป็นยังไงคร
ใช้โพไซดอนเลยแล้วกันั
บ
เล่นง่ายดี
เอ้าน้องไม่ได้กดซูสเหรอเมื่อกี้ ซูสสกิลเอ็กตุ้ม
โอ้ โน่ใจซื้อเด็ก โน่รักซื้ออยากได้ซื้อ
เซอะเซตรงนี้ดีกว่าเออขึ้นเรือเลยครับ
ที่เรือแล้ว โน่ก็มีท่าเรือนะ อันนี้เรือเล็ก
โนโน่ก็มีเหมือนกัน เออผมมันเรือเล็กของเขาเรือใหญ่
เรือเล็กเหมือนกันโอเค
อันเนี้ยเรือเล็กอันนั้นเนี่ยของผมมันเรือใหญ่
เอาเล่น เอาดิบสาม
ไป
ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ
ไป
แต่ปกคลิก
แหลกมากเลยเนี่ย นะอัน
คือต้องใช้รอ
ก็จะอีกนานอะ เอ๊ะ
เดี๋ยวเรามา FK ในถ้ำ ต่างๆเพื่อที่จะ อ้าว โอ้ อันนี้ rework โน่ดูนี่ Celestial rework
ไหน
มีอันอื่นด้วยนะที่ rework
ไหนเอ้ย rework ว่ะ OMG
ทำไมก็ดีซีแล้วครับโน่นดูนี่ ซีรีลัส
ไหนอะ ซีรัสคืออะไร
รู้แต่เป็นออร่า
ออร่าใหม่
มาโชว์ออร่าก่อน เดี๋ยวก็จะมีท่าขึ้นอย่างนี้ ดู จะมีท่าแบบนี้ขึ้นมา
ฟังอันนี้นะ
แบบนี้
จะเริ่มจากออร่าแรกทุกคนจะต้องมีนะอ่ะมีไหมใส่มา
ใส่
ฉันใส่
ออร่าแรกของโน่
ออร่าแรกออร่าคือออร่าแรกของฉัน
แป๊บนึง ออร่าแรกเราคือ Aquatic Flame เอ้ย Aquatic
โอเค
Aquatic Aquatic
อันต่อไปอันนี้ผมมีคือ
Exotic
ของคุณอะ
Flash
ของคุณ exotic เหมือนกันไปอันต่อไปของผมคือ comet
ของผมคือ อะไรสักอย่าง
แล้วไปอันต่อไปอันต่อไป
ต้องมีบาลเลเนอร์
ผมมีบันละบันเน็ตมา อันต่อไปอันต่อไป บอลเน็ตอีก
เทเลเชียลกับเชเลเชียล
เอาแล้วบอลเน็ตอีกอันต่อไป แล้วก็บอลเน็ตอีกอ่ะ อันต่อไป อันต่อไปฉันอันต่อไป
เชเลเชียล
อันต่ออันนี้นี่ฉันเปลี่ยนยัง
ไปแล้ว
อันต่อไป โอเคอันต่อไป3 2 1
เชเลเชียลู
ต ม
ขอดู
อันต่อไปอันต่อไป เอาหน้าต่อไปที่เรามี ตูม อันต่อไปอันต่อไป โอ้ย อันต่อไปอันต่อไป คุณอะ ไหน
1,000,001
อันต่อไปอันต่อไป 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 นี่คืออะไรโบเลนอะไรอันต่อไปของผม ก็คือซิลเวอร์
คือว่า น่า
อันต่อไปของผมก็คือหาก่อน โพไซดอนครับ
โพไซดอน
อันต่อไปผมก็คือโพไซดอน
สุด
อันต่อไปของผมก็คือโฟมูน
What Galaxy
โซล่าต้องมา ครับ
ปูออริกิส
กาแล็กซี่1 ใน 5 ล้าน
500,000นี่
5 ล้านหรือ 5 ล้าน
มีออริกิส6.5 ล้าน ลูกก็ใช้เฮส
ตูม
โอเค
เราชักไปอันต่อไปเรา1 ใน 7 ล้านนะ
อเลนเดตอาร์ม
1ใน 10 ล้านต้องมา
บ้าเหรอคิดว่าเขาจะสู้กับผมได้อย่างนั้นเหรอ
ปึ้งผมไม่ยอมหรอก สู้
13 ล้านจ้ะ
1 ใน 100 ล้าน
What 200 ล้านอะไม่ได้ โอเคพอก่อน
โอเควันนี้บ๊ายบายครับ
ถูกต้อง บ๊ายบาย
ดู
อันนี้คือ secret ลับนะครับ เป็นทิปเฉยๆเนาะจะให้สำหรับคนที่มี Hyper World มาใช้ในถ้ำนะครับ น่ากลัวนะ